มีแต่ผู้ตั้งเข้าทั้งหมด
สนิมกินผัก
สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เมิดคุณสุคนเนาะสบายดีตอนเท่งๆเด้อพ่อพี่น้อง ตอนเท่งๆมื้อนี้กะแม่น้องจะดีกะยังอยู่เฮิรนอยู่นะพ่อพี่น้องแม่น้องจะดีไม่ได้ไปทั้งเริ่มมื้อนี้นะแม่น้องจะดีอยู่อัน พินมันเมื่อวานนี้นะปั้นตอนแรกพอดีแล้วพี่น้องเอ้ยตะเมื่อวานนี้กะมันบี แดดไปเลยนะตอนแรกแล้วพี่น้องมันวิดแดดแล้วนะมื้อนี้กะแดดกล้าถ้าได้พ่อพี่น้องเอ้ยแม่น้องจะดีกะพินมันแล้วเรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าแม่น้องจะดี เพราะว่าแม่น้องจะดีจะถ่ายอันตอนนั้น พินมันผัดแดดกล้าพี่น้องมันต่อแสงพอละนะ นี่กับแม่น้องจะดีกับไม่ได้ไปทั้งเลิเนาะเพราะพี่น้องเฝ้ามัน พินมันนะทางพอจะดีเพิ่นกาขึ้นป้าขึ้นดงแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย นี่กับแม่น้องจะดีกาซีโซนสนิมกินส้มพอพี่น้องมันแดด <laughs> จะกินส้มดีแต่แม่น้องจะดีอันก้นมัน อันเต็มแยงเนาะพ่อพี่น้องขัดบิดเต็มแยงเสือพอแห้งนะ มันแดดก้นไม่ได้เพราะว่ายันปบหาปบอ้ออะละมันแดดเอเบะได้นะพ่อพี่น้องเอ้ย แดดนะสองมื้อแล้วว่านี้กับมื้อนี้พ่อพี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะบ่เลยละมันจังอัน หนาวอีนะ มื้อนี้ก็ฮ้อนเอาจะบ่เลยมันละหนาวเนาะพี่น้องมื้อนี้เนี่ยคือคือเดือนสี่ได้พ่อพี่น้องเอ้ยกับแม่น้องจะดีกับว่าละใหญ่ห้างแต่ส่วนสนิมเพิ่นตำข้าวปุ้นหรือตำมันเส้นขนมจีนพ่อพี่น้องเอ้ยแม่น้องจะดีก็เว้าผิดเว้าถูกพี่น้องเอ้ยเลิกกะขอโทษขออภัยนำพ่อพี่น้องหลายๆเด้อที่เว้าผิดพลาดการเลิกกะ แม่น้องจะดีก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยไปกินกับอัน ตำข้าวปุ้นเนาะโซนพระเจ้ากินตำข้าวปุ้นก่อนสาวนิมกินซุ่มแซวหลายๆคนพี่น้องมันจังแซ่บกินผู้เดียวมันมีแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแนวเลิกกลับไปติดตามรับชมมันเด้อเด้อพ่อพี่น้องก่อนค่อยไปกะขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามได้รับชมเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ส่งกำลังใจให้แม่น้องจะดีตลอดมาแม่น้องจะดีกะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อผู้เลิกเข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเพื่อแม่น้องจะดีเอ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผักอยู่โซนกะบิมีพี่เลอหลายพี่น้องเอ้ยมีแต่ผักบงแล้วก็ มะเขือเนาะเขือกะหมดแล้วนะมะเขือสุกเนี่ย มีอยู่วะเบิ่งก่อน เอาข้อมือนะมะเขือนะคือมีอยู่มะเดียว สุกซ้ำ ก็เป็นดกอยู่ได้ ว้าวละสุกน้ำมีท่านพี่น้องเอ้ย น้องจะดีหองเนี่ย มีมาเดียวนึง เมื่อวานนี้ก็เอานะ เดี๋ยวแม่น้องจะดีเอาอยู่พี่ก้อน เอาผักบง มาคิดนี่ก็เป็นจะเจอนะ แต่เป็นดกอยู่แต่ไก่ตอดนะ ไก่ตอด ไก่กับไก่ผู้เจ้า กกนี่ก็คือแบยื้อเฮานะนี่ มาคิดกะพอได้ปีด แต่ก่อนนะกกนี่ดกกะมูนะแม่น้องจะได้ปีดขึ้นไป อันนั้นนะพี่น้องขึ้นไปเสื้อแกงหน่อไม้หรือเสื้อแกงกะมีแต่แบกินมาละ เฮียน ยังต้องกกเดี่ยวพันนี้นะ กกนี่กะเป็นมีดกปะเลย พักกะไม่มีได้พ่อพี่น้อง แม่น้องจะดีปูไม้กับไก่สะมาแล้วนะ เพราะว่ามดหญ้ามาแล้วเนาะมันปูหญ้าพี่น้องเอ้ย นี่คือแต่เก้า ผักหอมก็คือเดียวนะผักหอมกำลังป่ง เอาผักบงก่อน กินกับตำข้าวปุ้น วันนี้แดดแท้แดดหวา แดดอะไรแดดอลอแม่น้องจะดีพินมันก็เกิบไปเยอะแล้ว มันหอน ผักบงนี่แก พ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าเราไม่ได้กินผักบงนี่นะเรื่องโง่ห้าวโง่ห้าวก็สองเธอ จนกิน จำเงานะมันหักกระโป้งอันนี้นะ แล้วก็งาม แม่น้องจะดีกระเล้งพุ่น เสื้อพุ่นอันนั้นนะขออนุญาตพี่น้องเสื้อ พุ่นธรรมชาติพุ่นขี้เป็ดขี้ไก่นี่ นี่ขอบคุณกับพี่น้องเอ้ย ซื้อเอานะ เขาเจ้ามาส่งเออโลนึงอันนี้นะ กินมดบ่โลนึง นี่พักแม่น้องจะดีกะเอาแล้วเรียบร้อยแล้วนะ เอาบีหลายไปเลยได้กำนึงมันแดดพอกะละ เอ๊ะพอน้องจะดีไปเส้นขนมอีละ บอโอ้มีเฮียอีละสบายดีปะลุงก่อน สบายดีปะลุงก่อน
สบายดีปะลุง
เส้นขนมบ่ เส้นเอาบ่ จ่ายแล้วบ่ มากินส้มอยู่ฮันสนิมพี่ ป้าสาวนี้สีมือเจ้ามื้อนี้นะ เฮ้อ เอฟซี
ที่มือคอยว่า สบายดี
ป้า
คอยว่าต่ำนะเจ้าต่ำแซ่บ
พระเจ้าละต่ำเจ้าต่ำแซ่บ
นี่
นี่บ่
โนโน
ไปสะดอน
ตำเข้ม เพิ่นเอาออก
ต่ำเข้มก็กินบ่ได้ผู้สาวต่ำเข้มก็กิน
เอ๊ะไหนเนาะ
สนิมแล้วผู้สาวสุด
อืม
ป่ะป่ะ
เดี๋ยวแม่น้องจรีอันลองสีมือพ่อแม่น้องเอ้ย
แม่ละมานั่ง
กินสีมืออันสนิมดุล่ะ
แม่นล่ะ
แม่นล่ะสนิมเพิ่นพญาลาย สนิมเพิ่นพญาลาย
โยกกินแล้วเนาะ
ผู้ผู้อันผู้เฒ่าสิจัดการ
โอ้หมดลงกี่ทัก
สิลองสีมือก่อน
ส่วนกินบานเป็นเบิ้งหมดอีโซ่เลย สงกรานต์นะเว้ยเด้อ
โอ้ ก็ ก็ก่อนละ
พอพอแล้วก็นี่คือกัน
มะนาวก็มีอย่ามาดิ ลืมตอบ
หอยก็บ่มี
โอ้ยลงแต่รถเท่าแล้ว
ไว้ลืมตอบ
ตรงอยู่คนแม่อยู่ไม่คน
ขอเพิ่มเด้อ ยศตัวมีเอ้ยขอน้ำเอ้ย
เอ้ยก็เอ้ยบ่มีเงิน
ขอเพิ่มแม่จันดีแน่ ขอเพิ่มอีน้อยแหละน้อย เจอเกลือ น้ำตาล
ร้อนไปใส่
เธอขึ้นเฮิรนโคนี่กะ ซบเกิบ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าผู้เจ้าอันผ้า ผ้าซบเกิบขึ้นนะแม่น้องตีกันเลยซบเกิบขึ้น ยันพ่อพี่น้องว้าว โอ้เหลือหลายปะนะเนาะ
ก็ไปทอดเอาบักบิ๊กอันนี้นะ
ตั้งหลายเลยเนาะ
รอบพวกกูตัวแล้ว
แต่เจอมะนาวแล้วก็มาเล่น เล่น
นี่มันไปเพิ่มนี่
ไม่เล่นก็มีมะเดียวนึง
เด้อ
บุญไปเพิ่มนะ
ไปเชื่อ มันแม่นบ่
แล้วไม่ว่าอยู่หันนะ
เลยแม่นไปเชื่อ
ไปเบิ่งไปดิ
บอกแม่รถเย็บได้
มันไปที่เลยนะ
แค่เอารถจับไปได้ไปบ้างไหม เสื้อแล้วเป็นแล้วคอยอยู่ใส่
โอ้ยหันน่ะดิ
ล่างแล้วแล้ว ก่อนนะ ชมก็จังเอาเสื้ออี เสื้อไปได้อันตอนนี่ คนเดียว เดี๋ยวไปได้ ไปได้ปรุง สนิมล้างข้าวปุ้นแล้วแล้วนะตัดพร้อมได้เพิ่นว่ายังกินยะเบิ่งเส้นมันพอได้กิน กินสบายแน่ ว้าตัวหมดวันนี้อันนี้ตำหมดนี่บอก
เนาะ
ครึ่งกระตา
กินกำลังแซ่บจนหมดอืม
โคตรเลยเนาะ แม่ต้องจะไดิปรุงพอแล้วเรียบร้อยแล้วนะต้องเอาข้าวปุ้นลงเออ อ้าวจันดีอันนี้ เลิกจันดี
หนังอยู่เลย
เจ้าจันดี
อืม
จันดีขี้ดื้อ เพิ่มอีหอม มันละหอมปะ
หอมนะเด้
หอมนะ
ทำไมไม่ใส่หมด อืมตอนนี้มาแล้วมาหน่อย
สิบมันก่อน เพื่อขับเปเลิศอยู่ ถึงมั้ง
โอ้ย
มันก็แซ่บอยู่ได้
อืม
ซิมสนิม
ตัดแล้วเพื่อนยังเป็นแนวนี้อยู่
ซิมน้อยก็ได้ เป็นอะไร เข้มด้วยจาง
แซ่บยัง แซ่บไหม
แซ่บแล้ว
หูจักเท่าได้
<laughs> เกือบกาจาง เกือบไม่ได้กิน เกือบน้อยนึง โอ้ยตอนนี้คือสะดอนกับสนิมกินเด้อ เล่มคกเล่มซาก นี่ขอบคุณกาจามโคตรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เครื่องกินกับคือผักบงแล้วก็ผักเถิมสนิมเพิ่นเอามาแต่โสนเพิ่นนะกับผักบุรพา มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินส้มน้ำเดียเด้อ
เออพวกมันมึงเอามาหมดแล้วเฉพาะ อืม ครับ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อืม จับเนาะตำหุ่งเด้อ ปุ้นก็แซ่บผักบุรพา กินสบายเลย ปลาแดกกับปลาแดกกับปู แซ่บแซ่บ
ห้าสั่น อืม เพชรอะไร
ทางนี้คือบ่มีใครกินผักว่ะ
เอาเพชร
อืมว่าแล้วยิ้มยิ้มเมิดเนาะ
ยิน
จานโซดเป็นยิ้มเมิดพักผัด ข้างนี้ยังหลายอยู่ข้างนี้เมิดละสนิมกินพักอะไร
เพชรเพชรเพชร มีสาวพัก
น้องวุ้นเน่เมิดแล้วว่าน้องวุ้น
โอ้น้อง
วุ้นก็ โอ้โทนมึงไงนึง
มีแต่ผู้ตั้งข้าว
<laughs>
ฉันยังกินผัก
มีเพชรไปแล้วเนาะ
โอ้ตัวทิวอยู่
ถิวอยู่บ่มีซ้ำหัวก้อนนี้ซ้ำหัวก้อนนี้แหละเป้าโลด คอยรุดพอดแล้วนี่นั่น
เดี๋ยวคุณติดอ่ะ
<laughs> คอยรุดพอดแล้วนี่นั่น
น้ำวุ้นหมอเจ้าหน้า
เอาพ่อพี่น้องมาตาเฮิดสาวนิ่มนะกะเอ็นฮันเอ็นนี่ค้ำพร้อมพ่อพี่น้องเอ้ยนี่กะแม่เพิ่นเอ็ดกิน ป่าพี่น้องเอ้ยเอ็นแมงป่านะแม่น้องจะดีกะว่าอยู่อันไทย บ่แรงละพี่น้องเอ้ยว่าอยู่ผ้า เดี๋ยวไปก้านจีน่ายมันอากาศร้อนยันจีน่ายอ้อพี่น้องเอ้ยช่วงละลายนะยามหนาวกะมันมีมีไปเลิกเขาเจ้าเอานะมันมีคือยามร้อน
อ่ะสิปลากระโปะเลยแซ่บเท่าได
โอ้อีแม่ก้อยปลา
น้องเอ้ยกินน้ำกันเด้อ
<laughs> ก้อยปลากระเบาะปลาเซ่ปลาธรรมชาตินะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ปลา
นี่คือไข่ปลา แม่น้องจะดีกับไอ้เวอันเวนี่แล้วกะ <laughs> พอดีคำ ข้าวตะเวนมันน้องทราย มีน้องซื้อ น้องจะดีเด้ กิน
มันจะดีได้ปืนแล้วไปดิ้นแล้วมันจะดี มาคือหืนได้
คุณแม่ไปไอ้กินตะเวนมัน เรื่องเยอะกินข้าวอีกแล้ว <laughs>
อืม
ขออนุญาตเด้อพ่อพี่น้องผู้เลิกกินดิบนะ
กินกินแดง ตัวญาติบัดคำได้
ก็มาหาง อืมแซ่บเลยพี่น้อง ก้อยปลากระบอก มันเนาะ
มันภาษาสี่
ปลาชื่อปลาธรรมชาติ แซ่บ ขี้ปากอะคือแมงขี้ปากไข่มันทั้งหมด
ยามนี้มันจะไข่เหรอ
มันคือกับพร้อม เพราะว่าเอาข้าวนี่ลงมาเกือ ข้าวอีเมอันนั้นนะเมอัน ข้าวมุนพี่น้องเอ้ยข้าวมุนและอีเมขึง เอาพร้อมพี่น้องเอ้ยคือกินข้าวกินน้ำยาแล้วกะแม่น้องจะดีกะเกลือไก่เนาะเกลือไก่พี่เลยกะแล้วละ สำหรับคลิปนี้กะบีมี่เพื่อหลายพ่อพี่น้องเอ้ย กะขอมกขอบเจอหลายพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามและรับชมเนาะแม่น้องจะดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อสำคัญกับเบิ่งโฆษณาเพื่อแม่น้องจะดีเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเอ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้ามิโลโอนาพบพอเดี๋ยวไม่เด้อพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย